ตากำลังหาปูพี่น้อง
เดี๋ยวจะสี่หาตัวป่น
ได้พอป่นนี่ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน หากินแบบบ้านๆ แบบชาวไร่ชาวนาแหละพี่น้อง บ่อึดได้อยู่เนาะกินดอก หากินนำทุ่งนี่แหละ ได้กบจักตัวนะแม่เนาะ ลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ย น้ำก็เลิก
โตน้อยๆ นึงบ่คือขวดพิลึกแท้
<laughs>
อ้าว
เบิ่งพี่น้อง <laughs> เบิ่งฮูเบิ่งแงเบิ่งโตแม่พี่น้องเอ้ย